มาว่าซั่นว่าแต่ว่า ค่อยเบิ่ง รถไฟฟ้าก็ขับบ่เป็นนะอยู่นั่นเป่าสวนใส่นั่นอยู่ใส่ฝุ่น
เห็นอยู่ครับเอาบ่ได้
มันอยู่ในนั่นล่ะปลาไหล
ไปหลายหมองที่ได้มามาเนาะข่าตะไคร้ กำลังไปขุดสะคู่ไปอีก
อันนี้เป็นหมกหยังเนาะหมกมันนี่
ยายวินกำลังไปขุดสะคู
บ่
สะคูกลยากจนว่าต้อง เอาน้ำลดซะก่อน
แข็ง
มันแข็ง
มันแก่น
อื ม
คุณยายท้องเผามันลืม
เหลืออีกข้างหนึ่งยังยังยังบ่น้ำยังพอได้รื้อ เขาก็รื้อแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆแม่นบ่ อืม พู้น ทางพู้นก็นิยม นิยมมันสี่สิบพู้นก็พากัน เป๊กสี่สิบ
อันนี้ถ่ายลงมาแบบ
ถ่ายแล้ว กำลังถ่ายเลยเลยตอนนี้นะ นี่คือบรร
เอาเอาภาพนิ่งอย่างนี้นะ
นี่คือบรรยากาศแบบ บ้านๆเนาะ
นี่มันขึ้นนี่แค่
อันไหน
เอ๊ะนี่กันขึ้นนี่แค่ นอนเนาะ
ลมซึ่งซึ่งนอนอยู่บ้าน
ยานั่นเด้ในกระตาเขียน
น้อยๆน้อยๆเด้อ
ดูปลาเผาดิ
คีบคีบ
ดูปลาเผาสิ
หลายบ่ได้ จะวิ่ง ห้องว่างไปกินข้าวเหนียวกับเจ้าก็กาแฟมาแตบ้าน
บ่บัดนี้ครับ กินข้าวได้หลายครับบาดนี้